สวัสดีครับ มาพบกับผลงานดีๆของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กันอีกครั้งนะครับ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เดินหน้า kick off ภารกิจบรรเทาปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ ที่ศูนย์ฝนหลวงหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อแก้ไขปัญหาฝุ่นที่กระทบต่อสุขภาพเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวครับ โดยเฉพาะกรุงเทพและปริมณฑลภาคเหนือและในพื้นที่อื่นๆครับที่ค่าฝุ่นมักจะเกินมาตรฐานในช่วงเดือนธันวาคมถึงเดือนมีนาคมของทุกปีนะครับ กรมฝนหลวงและการบินเกษตรครับจึงได้จัดตั้งหน่วยปฏิบัติการดัดแปรสภาพอากาศครับเพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า โดยเริ่มปฏิบัติการแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ สาม ธันวาคมที่ผ่านมาโดยใช้เทคนิคฝนหลวงหลายรูปแบบครับเช่นลดอุณหภูมิชั้นบรรยากาศผกผันโปรยน้ำแข็งแห้งเพื่อลดปริมาณฝุ่นลอยตัวครับก่อให้เกิดการดูดซับและพาฝุ่นลงสู่พื้นซึ่งปรับใช้ตามศาสตร์ตำราฝนหลวงพระราชทานช่วยบรรเทาปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กให้มีคุณภาพอากาศที่ดีขึ้นนะครับสำหรับหน่วยปฏิบัติการดัดแปรสภาพอากาศปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับแบ่งออกเป็น สาม พื้นที่ได้แก่กรุงเทพและปริมณฑลใช้เครื่องบิน ห้า ลำจากหน่วยหัวหินและระยองครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือใช้ สอง ลำครับจากหน่วยขอนแก่นภาคเหนือใช้ สอง ลำครับจากหน่วยตากและพิษณุโลกครับโดยทุกปฏิบัติการนะครับมีการประสานงานกับบริษัทวิทยุการบินเพื่อกำหนดเส้นทางบินและเวลาอย่างปลอดภัยตามกฎสากลพร้อมปฏิบัติการอย่างต่อเนื่องในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับเพื่อให้ประชาชนมีอากาศที่ดีขึ้นสามารถท่องเที่ยวได้อย่างปลอดภัยและมีความสุขและพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ